จ้าทุกคนจ้า จ้าทุกคนจ้าสาวเรือหน่อยหรือสาวสาว in Sweden เนาะจ้ะเนาะ กล่าวมาฮอดป่าแล้วจ้ะทุกคนจ้าเบิ่งแล้วจ้ะเนาะพุ่นพุ่นพุ่นจ้าอากาศดีดีเนาะจ้ะเนาะสาวเรือหน่อยก็หวังว่า สีบ่มีฝนบ่มีเมฆบ่มีฟ้านะอันบ่มีขี้ฟ้านะจ๊ะเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะ สาวสาว in Sweden ของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละจ้ะพ่อเห็ดแล้วจ้ะทุกคนจ๋าถึงได้ ยิ้มเปิดยิ้มเปิดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามาพอเห็ดแล้วนะจ๊ะอุ้ยขีดตะปวกปากขึ้นปากขอบปากอีกแล้วเนาะจ๊ะเนาะมาเบิ่งกันเลยจ้ะทุกคนจ๋านี่เลยนะจ๊ะเนาะนี่เลยนี่เลยนี่เลยจ้ะ นี่เลยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้าฮิฮิฮิ ฮิฮิ สองดอกเข่งเข่งจ้าสองดอกเพิ่นว่า <laughs> เก็บกันเลยจ้ะกับกระตาหมานนะจ๊ะเนาะ อันแมงวันก็หลายหลายตามเคยจ้ะตอมคืองัวคือควายนี่แหละตอนเนี้ยบินสากหน้าสวนหลังนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า ไปจ้า ไปดอกที่สองเลยนะจ้าทุกคนจ้า มันมันมันคือเก้าคือเก้าจ้ะอืม นี่เลยจ้ะ อืม ดอกที่สองมาแล้วได้แล้วได้แล้วงามงาม นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า ลูกมันนะจ๊ะเนาะเอาคือเก่าจ้ะ อู้หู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 เหยียบเป็นยางกายจ้ะทุกคนจ้ะ นี่เลยนี่เลย พัว บุ้ย ขาแม่ มาโพดมาโพดแท้ พุ่นน่ะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งสาวเหลือหน่อย <laughs> มัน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  มันมันมัน นี่อีกดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งเลยจ้า อืม อ้าวขาดซ้ำนั่น ทิ้งไว้นี่แหละเนาะ ได้แต่ดอกไปจ้า ขาด อันนี้เห็ดยังไงนี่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  พ่อรออยู่นี่จ้าทุกคนจ้าแป๊ดมาเห็ดหยังอยู่คนเดียวเนาะคุณ อืมก็ไป พาหมูพาพวกมาเกิดมุมนี่น้ำ ดอกเดียวก็เสียวได้จ้าทุกคนจ้า นี่จ้า งามงามนะจ๊ะเนาะ งามงามนี่เลยนี่เลยนี่เลยนะจ๊ะนี่เลยนะจ๊ะทุกคนจ้าโอ้ยถืออหย่างบุเหยียบเละตุ่มเปะเลยจ้ะ เละก็บ่เอาไปน้ำดอกนะจ๊ะเนาะโอ้ยเสียดาย อืม พวกเธอมาเหยียบได้จังได เธอไปเห็นดิเหลืองเออฮือปานเนี่ย ไปจ้าไปต่อจ้า จ้าเอ๋ อืม โอ้โหย นี่จ้า นี่เห็ดมัน เห็ดมันปูเลยจ้ะแต่มันมันเห็ดมันปูนะจ้ะนี่นี่นี่คล้ายๆกันเลยจ้ะแต่คนละสีเนาะให้สาวเรือหน่อยไป เอาไปกินได้จ้ะกินได้กินได้จ้ะทุกคนผู้ใดหูก็บอกสาวเรือหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เห็นแล้วนะจ๊ะนี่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 เดี๋ยวสาวเรือหน่อยที่เอาอันเพิ่นไปน้ำจ้ะเอากลับบ้านไปศึกษานะจ๊ะเนาะว่าเป็นเห็ดอีหยังไปจ้า กินได้จ้ะพี่น้องจ้า <laughs> โอ้โห ย่างมาตั้งว่าคอนปี อีแม่ หัวจะเห็น มาเด้อขวนเอ้ยมาเด้อมาเด้อ <laughs> นี่นี่นี่โอ้ย ดีใจจ้ะดีใจโพดโพนึกว่าสิบ่ได้พ่อแล้วเนาะจ้ะเนาะ สาวเรือหน่อยก็คิดว่าเจ้าของที่สิ้นหวังซะแล้วจ้ะ ยังมีอยู่จ้ะหวังยังมีอยู่นะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่หวังยังมีอยู่ จ้า โอ้ย แมงวันกะหลายจ้ะ ต่อมิวฮีนฮีนฮีนอยู่พี่น้องจ้ะ นี่เลยนะจ๊ะเนาะ ตอมกับตอมโลดถ้าอยากกัดจะแล้วกัน ถิ่มใส่กระตาหมานจ้ะ อันนี้ดอกหนึ่งอันนี้ดอกหนึ่ง อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม โอ้ย โอ้ยกระตากระหกคือเก่าจ้ะทุกคนจ้ะ รกเหมือนเก่าเหมือนเดิมเนาะ ไปแบบหกๆนี่แหละจ้ะ ไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะ อุ้ยเห็ดเพิงเห็ดเพิงเห็ดเพิง เห็ดเพิงโอ้ยแต่บานแล้ว ขายังโอ้ยนั่น ขอโทษขออภัย บ่ได้ดอกจ้ะ คอนฟอย คอนฟอยจ้ะฝีมือเพิ่นนะจ๊ะเนาะต้องยกนิ้วโป้งให้ อู้ย โอ้ย แมงวันกาหลาย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเนาะสาวเรือหน่อยเก็บเห็ดแบบ ฟ้าวฟ้าวจ้ะพูดนะ พี่น้องจ้ะเห็นน้ำแขนสาวเรือหน่อยบ่จ้ะ พูดนะ มาจ้ะทุกคนจ้ะ มาเบิ่งสะออนโอ้ยจ่ายแม่โอ้โหหัวซักหัวสวบ กระตานะจ๊ะเนาะ <laughs> โอ้โอ้บ่ถนัดจ้ะบ่ถนัดนะจ๊ะเนาะขออภัยจ้ะเอียงหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะนี่ นี่จ้านี่จ้า เห็ดใครนะจ๊ะเนาะ นี่เลยนี่เลย นี่ก็เห็ดไข่จ้ะ สาวเรือหน่อยนั่ง ย่องย่อจ้ะตอนนี้ปาด นี่เลยจ้ะเห็ดไข่นะจ๊ะเนาะ ปนคือแสบเถอะโอ้ยคิดหอดีพอเด้อ เอาไปน้ำเอาไปน้ำ เอาไปน้ำเอาไปน้ำ กำขี่ดีกว่ากำตดจ้ะทุกคนจ้ะอุ้ยหลวม หลวมหลวมหลวมพุ่นนะดอกนึงกระบาลเฮ็ดเธอเลยอยู่พุ่นนะจ้ะ อุ้ย บานไป โอ้ยหลวม แมง แมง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  เดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวไปทางใดกับแมง ขอให้เป็นเห็ดประสัน อืม นี่ละจ้ะ อืม เอาเอาเอาว่าเอาบ่ได้นะจ๊ะเนาะโอ้ยเน่า จ้ะ ได้ซ้ำนี่ละจ้ะทุกคนจ้ะ ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะสาวเลยนะตัดเลือกไปจ้ะ ปาด นอน นอน ได้ซ้ำนี่นะจ๊ะ นี่เด้ อืม คอนวอยสีแวบๆจ้ะทุกคนจ้ะ แน่นอน โอ้ย นอนนี่แม่ เอาไปน้ำได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ เออย่างต่อ อันนี้เห็ดผึ่งสันซบจ้ะ อืแกไปเถอะ แกได้ก็เอาแกก็เอา มึนซะอย่าง นี่อีกอันนึงนี่อีกอันนึงเดี๋ยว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  คอนฟอยกับเอิญเนี่ยจ้ะนะ อืมเอาหมด เดะจ้ะ โอ้ยเหลือโอ้ยเหลือ อีกอันนึงจ้ะ อ๋อ อีกอันนึง โอ้ย หมุนหมุนหมุน บ่แม่นหยังดอกจ้ะแมงรำคาญแมงนะจ้ะโอ้ย วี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 อยู่นี่ล่ะจ้ะ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เก็บไว้นี่ โอเค แจ๋ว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  ไปจ้า <laughs> นี่นี่นี่ นี่เลยนี่เลยจ้าทุกคนจ้า เห็นป่ะจ้า ว่าแล้วว่าแล้ว <laughs> สาวเรือหน่อยว่าเอ๊ะมัน นี่นี่นี่ นี่เลยนะจ๊ะนี่เลยนะจ๊ะ โอ้ยตายเละจ้ะ อืม โอ้โห โอ้ยมาย้ำใดก็ได้ย้ำนั่นจ้ะทุกคนจ้าปลานี่เนาะจ้ะเนาะ บ่เคยให้ ผิดหวังจักเทื่อจ้ะบางเทื่อก็ผิดหวังอยู่ <laughs> โอ้ยหก ตะกร้ารกมากเลยนะจ๊ะขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะ ไปล้างอยู่เฮียนเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ อืมเกิดเป็นจุ่มเลยจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็เละนะจ๊ะเนาะเพิ่นอมน้ำหลายจ้ะ หยิบแรงบ่ได้เลยหยิบแรงแล้วก็เปื่อยนะจ๊ะอือหือ อันนี้เปื่อยเลยจ้ะ ได้ซ้ำนี่แล้วเนาะ อันวีวีกับวีวีวีอยู่ข้างหูนี่ละจ้ะ ใช่ล่ะ มันนี่ อุ๊ยปิด ย่างต่อจ้านี่อีกดอกนึง เสียงเอียง เสียงหยังกระซ้ำเฮาบ่ย่าน นี่เลยจ้ะ นี่เลยเนาะจ้ะเนาะนี่สาวเรือหน่อยก็งัดบึ้มออกมาเนาะบางใดเนาะก็เลยมันบ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นน้ำ เป็นรวมๆจ้ะทุกคนจ้ะ ปิดหูไว้เนาะ อุ้ยตาย ดอกเดียว อืม โอ้ย ได้ซ้ำนี่แล้วจ้ะ แมงจ้ะดอกนึงนะจ๊ะเนาะ แม่นมาละเนี่ย แม่นอยู่ถ้าเริ่มเน่าแล้วจ้ะอู้นี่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  เธอคือบ่เอิญเธอคือบ่เอิญคอนฟอย กลายไปเฮ็ดหยัง อืมสงสัยบ่เห็น นี่ อืม นี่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  นี่จ้ะนี่นี่เลยนี่เลยนี่นี่ นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ อีกดอกนึง กองดาเก็บเห็ดอีกแล้ว นี่เลยจ้า อุ้ย ลุกก็ยุกยุกลุกยุกยากเอาไปต่อจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง นั่งแล้วก็ลุกยากยากจ้ะทุกคนจ้ะติดพุงจ้ะ <laughs> ติดขี้โผนะจ๊ะเนาะ แน่ โอ้ยตาย ได้นี่ทำนี่ละเอาไป ทำนี่ก็เอานะ ตัวเพิ่นว่า ไม่ตัวนะจ๊ะ กะดอกกะ โอเคอยู่จ้ะ มาถึงกับอุ้ยตาย นี่จ้า นี่เลยนะจ๊ะนี่จ้ะ <laughs> สามดอกน้อยๆนะจ๊ะเนาะ นอกนั่นก็น้อยอีหลีจ้ะน้อยๆแน่ๆเต็มเลยจ้ะเบาไปดอก เอาไว้ถ้าเก็บนาวเห็ดบักนาวบานๆนี่จ้ะทุกคนจ้าบานแล้วนะจ๊ะเนาะแต่สาวเหลือหน่อยกะ บ่ฮิจ้าหรือไม่หวั่นนะจ๊ะบานแล้วก็โอเคจ้ะ นี่เลยจ้า เห็ดบักนาวจ้า นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่เลยนี่เลยนะนี่เลยนะ อืมบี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  ขออภัยจ้ะปาดถอยหลังคือเพิ่นบ่เป็นดอกจ้ะ ก็พยายามนะจ๊ะเนาะ แต่ซ้ำนี่ล่ะ <coughs> นี่จ้า หมากจ้ะ อีพออีแม่ นี่ อย่าหลวมนะห้ามหลวม อุ้ยถัก อืมนิ่มๆเอาไปน้ำนะ กำคลี่ดีกว่ากำถดเพิ่นว่า จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งนะจ๊ะนะ นี่ดอกหนึ่ง พุ่นพุ่นพุ่นอีกสองดอกจ้ะแท่แร่แท่แร่มานี่เลยจ้ะกีดีกีดีมานี่เลยนะจ๊ะนี่เลยจ้ะสามดอกเข่งเข่งอีกแล้วอีกแล้วจ้ะ อุ้ยเละเลยนะจ๊ะ เละแล้วจ้ะ เละแล้วก็ซ้ำนะจ๊ะเนาะเอาไปน้ำคือเก่า อืมนี่ นี่จ้ะ นี่เลยนี่เลยนี่เลยเห็นบ่เห็นบ่ จ้าพี่น้องจ้า <laughs> เป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะ กะที่พากันอัน เมียแล้วจ้ะที่พากันหนีจรละลีจากป่าแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ้าได้ซ้ำนี่ละจ้ะเห็ด กับมันหายากยากจ้ะทุกคนจ้าหายากมากเลยเนาะจ้ะเนาะจ้าสาวเรือหน่อยกะ
จ้า
สาวสาว in Sweden กะสิพาเจ้าของแล้วก็คอนฟอยกลับบ้านแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ กะสิเมียแล้วนะจ๊ะเอ้ยเจอกันคลิปหน้าจ้าไว้เจอกันพ้อกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังเนาะมื้ออื่นเนาะก็ได้เนาะจ้ะทุกคนจ้าวันจันทร์สาวเรือหน่อยกับคอนฟอยกับที่พากันทำงานนะจ๊ะก็ที่ได้เตรียมตัว เฮ็ดกับคงกับข้าวไปทำงานนะจ๊ะเนาะไปพ้อกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดี